อันนี้นะคะครูปลดล็อกเรื่องความรักความเมตตาอยากได้ใช่ไหมคะ ใจเรานะคะต้องเป็นคนที่คิดถึงแต่คนอื่นในทางที่ดีนะคะเอาง่ายๆครูเนี่ยง่ายๆเลยนะให้คุณมาด่าครูวันนี้ครูก็ยังไม่โกรธเลยนะคะแล้วถ้าเกิดใครมาว่าร้ายครูครูก็ไม่ได้โกรธนะคะครูต้องบอกก่อนว่าความรักความเมตตามันมาจากตัวเราก่อนนะคะที่เรามองทุกสรรพสิ่งทุกสรรพสัตว์บนโลกใบนี้นะคะ ด้วยความเมตตาคุณรู้ไหมคนที่มาด่าเรามันทุกข์มากนะคะ คนที่เขามองเราไม่มีความสุขคือเขานั่นแหละไม่มีความสุขนะคะคือมองเราในทางไม่ดีคือเขานั่นแหละค่ะเป็นคนที่ขาดแคลนนะคะเราบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ขาดแคลนในโลกภายในเลยนะคะในโลกภายในของคุณไม่ขาดแคลนเลยคุณจะมีคนหลงรักคุณมากมาย คนจะเมตตาคุณแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครูบอกอะว่าครูปลุกเสกตัวเองทุกวันเลยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังหลงรักเลยนะคะเพราะอะไรเพราะเรามองคนอื่นเนี่ยเรามองด้วยจิตที่เมตตานะคะเราพร้อมให้อภัยด้วยจำไว้นะคะคนที่จะมีคนมาหลงรักมากมายเนี่ยคุณต้องพร้อมให้อภัยนะคะให้อภัยใครให้อภัยตัวเอง นะคะให้อภัยใครให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา ให้อภัยใคร ให้อภัยทุกๆคนนะคะที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะคะถ้าเราทำได้อย่างนั้นนะคะอภัยทานเป็นทานที่สูงสุดลดความพยาบาทให้ขาดออกจากใจนะคะบอกเลยว่าถ้าคุณอภัยให้ทุกอย่างได้อภัยให้ตัวเองได้อภัยคนอื่นได้ แล้วคุณจะได้ความรักจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้คุณนะคะให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความรักความเมตตาอย่างมหาศาลนะคะจากทุกๆที่ทุกทางเลยครูกล้าพูดคำนี้เลยนะคะว่าครูเป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะโชคดีมากๆครูมีคนหลงรักครูมากนะคะครูกล้าพูดได้เลยว่าคนที่เหมือนครูแบบบนโลกใบนี้น้อยนะคะที่ว่าใครใครก็มาหลงรักแม้กระทั่งคนที่เลิกลาไปแล้วก็ยังรักนะคะแล้วก็ยังทำดีกับเราด้วยนะคะครูกล้าบอกเลยว่าความเมตตาการให้อภัยเพราะครูหนึ่งครูให้อภัยตัวเองทุกวันนะคะเพราะครูก็เป็นมนุษย์ที่ทำผิดเหมือนกันนะคะแล้วครูก็ให้อภัยคนอื่นทุกวันนะคะครูไม่เก็บขยะเอาง่ายๆครูไม่เก็บขยะชุดความคิดที่เป็นขยะนะคะไว้ในหัวสมองครูไว้ในหัวใจครูนะคะครูทิ้งมันทุกวันค่ะครูทิ้งขยะทุกวันนะคะครูไม่ปล่อยให้บ้านครูเน่าเหม็นนะคะครูไม่ปล่อยให้ความทุกข์อยู่ครูนานครูรู้ไหมความทุกข์นะคะมันอยู่กับเรานานมันจะสิงเราค่ะมันเหมือนผีอย่างหนึ่งนะคะพอมันสิงเราแล้วไล่ไม่ออกค่ะนะคะผู้หญิงที่หน้ามีความทุกข์มันจะมีเสน่ห์ได้ไงคะผู้ชายที่หน้ามีความทุกข์จะมีเสน่ห์ได้ไงคะคนมีเสน่ห์เขาจะพูดไปหัวเราะไปมีความสุขใช่ไหมคะเขาจะพูดจาอ่อนหวานใช่ไหมคะเขาจะพูดอะไรแต่ละคำก็เหมือนโปรยดอกไม้อะค่ะไปให้กับทุกๆคนนะคะก็ทำให้ทุกๆคนอยากโปรยดอกไม้กลับมาให้เขานะคะคนที่ไร้เสน่ห์คือคนชอบ พูดอะไรที่เหมือนอ้วกอะคือสกปรกเน่าเหม็นอะ <laughs> ฟังแล้วไม่ลื่นหูอะนะได้ยินแล้วระคายเคืองนะคะหัวใจระคายเคืองสมองนะคะคนพวกนี้ก็จะไร้เสน่ห์นะคะอันนี้ก็บอกเลยว่าถ้าอยากมีเสน่ห์อภัยให้ตัวเองนะคะแล้วก็อภัยคนอื่นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหลงรักคุณและคนทั่วโลกก็จะรักคุณค่ะ